จ้า สั่งของมาอีกแล้ว <laughs> Hi ค่ะทุกคน ก็วันนี้บิวจะมารีวิวเสื้อผ้าทำงานที่เราช็อปมานะคะ งบไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ มา unbox ด้วยกันค่ะ มาดูชิ้นแรกกันว่าเป็นอะไร จำไม่ได้เหมือนกันว่า ถุงไหนเป็นถุงไหน เป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวแบบลายทางกาแฟนะ เนื้อผ้าดีอยู่นะ ดูเนื้อผ้าเขาสิ จะเป็นผ้าแบบลื่นๆนิดนึง แต่ว่า แบบนี้ดีนะ แบบมีความรีดง่าย ถึงแม้ว่าจะดูแบบยับง่าย สวย
จะใส่เป็นเสื้อคลุมแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะติดกระดุมแบบนี้หมดเลยก็ได้ ใส่ชุดกับกระโปรงแบบนี้ก็ได้เหมือนกันน่ารัก
ถุงที่สอง อันนี้เหมือนจะเป็นกระโปรง อ่า น่ารัก อันนี้ผ่าหน้า อันนี้จะมีความแบบสาวหวานน่ารักน่ารักสีขาวครีมแบบนี้
สีขาวก็จะให้ความน่ารักนะคะ แล้วก็จะมีความเซ็กซี่เล็กๆ
อันนี้สีน้ำตาล น่ารัก ชอบความกิมมิคกระดุมเขาเป็นสีทองแบบนี้ด้วยอะ
สีน้ำตาลก็จะให้ลุคแบบวินเทจหน่อยๆนะคะ ใส่กับสีดำแล้วสวยมาก ถุงต่อไปก็คืออะไรนะ สั่งมาก็ลืม
ว้าว อันนี้จะเป็นเชิ้ตลายทางขาวน้ำตาลนะคะ อันนี้จะมีความลื่นกว่าอันเมื่อกี้นิดนึง แต่ว่าเนื้อผ้าดีอยู่นะ ก็จะไม่ร้อนด้วยเหมาะกับอากาศประเทศไทย
พอขึ้นคลุมตัวแบบนี้ก็คือเท่เลย โดยไม่ต้องติดกระดุมก็ได้ หรือจะติดกระดุมแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ยิ่งใส่กับกระโปรงแบบนี้ก็คือสาวออฟฟิศท่านหนึ่ง
ชิ้นต่อไป ผ้าแบบ ลื่นๆนิดนึงนะ ยาวอยู่นะ ยาวมาก
ด้วยความที่มันเป็นทรงกระบอกอะเนาะ พอใส่แล้วก็คือดูแบบลูกคุณสุดๆ ดูคุณหนู
ถุงสุดท้าย โอ้ อันนี้เป็น อี บรรดา เสื้อเชิ้ตนั่นเอง อันนี้บิวสั่งมาสี่สีนะคะ แบบจุใจ เป็นผ้าลื่นๆเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็บิวเคยสั่งร้านนี้มาแล้ว
เสื้อเชิ้ตร้านนี้ก็คือแค่คลุมก็สวยแล้วนะคะ หรือจะติดกระดุมแบบนี้ก็สวยเหมือนกัน เดี๋ยวบิวรีวิวให้ดูนะคะว่าแต่ละสีเนี่ยลุคต่างกันไปยังไงบ้างเนาะ
โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะที่บิวได้ช็อปมาในอาทิตย์นี้ เผื่อใครอยากได้ชุดทำงานไปใส่ใหม่นะคะ สามารถช็อปได้จากลิงก์ด้านล่างที่บิวแปะไว้ให้ได้เลยนะคะ หวังว่าจะมีคนโดนตก เหมือนกันนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ